สวัสดีครับชมรมทุเรียนร้อยสายพันธุ์นะครับ วันนี้มาดูต้นทุเรียน ต้นทุเรียน ตอป่านะครับ เสียบยอดหมอนทองนะครับนี่ดูใบหมอนทองนะครับ นี่ครับรอยต่อนะครับ ผมเสียบสูงขึ้นมาประมาณหนึ่งฟุตนะครับ จากพื้นดินนะครับประมาณหนึ่งฟุตแล้วก็มันสูงขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้วนะครับ ตอนผมเสียบผมเสียบต้นเล็กมากนะครับ ต้นสูงประมาณฟุต ผมก็เสียบแล้วนะครับ เป็นหมอนทองนะครับ อายุสี่ปีย่างห้าปีนะครับ ติดผลปีแรกนะครับ ติดผลปีแรกนะครับนี่ครับหมอนทองนะครับตอนกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันได้โตไหมนะครับ เป็นงานที่ผมกำลังศึกษาอยู่นะครับว่า โดยธรรมชาติของทุเรียนนกเมล็ดจะโตมากนะครับ นี่เป็นหมอนทองนะครับติดสองผลนะครับสองผล ปีนี้ก็ดอกออกไม่เยอะนะครับ ผมยังไม่ได้แต่งกิ่งเลยนะครับ เดี๋ยวต้องแต่งกิ่งใหม่หมดนะครับ เป็นงานทดลองนะครับ ผมเสียบที่แปลงเลยนะครับ เป็นต้น ผมขึ้นมาปลูกตอนสมัยสิบ ปีก่อนนะครับทุเรียนทุเรียนนะครับ แล้วก็ตรงนี้ผมเสียบนะครับห้าปีนะครับห้าปีนะครับ ลูกไม่สวยหนึ่งลูกนะครับ ลูกสวยหนึ่งลูกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่ารสชาติเนื้อ จะมีปัญหาไหมนะครับ นะครับต่อเล็กกว่าหน่อยนะครับ ดูครับเปลือกจะบางนะครับทุเรียนนกจะดูง่ายนะครับ เปลือกจะบางมากนะครับ